เลี้ยง
เอาอย่างงี้กูเนี่ยก็พอดูเป็นเอาอะไรมาเดี๋ยวกูดูดวงให้
อ่ะดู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 ที่ตอนโตกูไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เออนี่กูดูให้ มึงอนาคตเนี่ยมีผัวดีนะ แต่ผัวมึงไม่ค่อยสูงผัวมึงจะเตี้ยๆหน่อยๆเออมึงมีแฟนมีแน่ๆแหละจะผอมๆแห้งๆก็ลงก็ลงตาตีๆตาไม่ใช่ตาสองชั้นตาตีๆเออ
เตี้ยเหรอวะ ใช่วะ
เหมือนเหมือนแล้วเนี่ยลายมืออุ้ยวาสนาดีนะเนี่ย
เอาดูสิดูสิ
โอ้โหตอนนี้นี่ผัวมึงกำลังกำลังได้ดีเลยกำลังมั่งคั่งเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เออแฟนในอนาคตมึงเนี่ยต่อไปเนี่ยกำลังโอ้ประสบปัญหาเรื่องเดียวโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวยาวเดี๋ยวผมสาดยาวให้เลยผมสาดยาวให้เลยเดี๋ยวสาดยาวเลยไหนดูดิกูดูดิ
โห มึงเป็นหมอดูมึงได้รางวัลด้วยน่ะ
อ้าวเขาค่าจ้างดู
เอาเอามาดูสิดูสิดูสิ
โอ้ นี่ไง วันนี้นี่วันนี้แฟนมึงอนาคตจะใส่สีแดง เออ ใส่สีแดงแล้ว
สีแดงด้วยเหรอวะ
เออวันนี้แต่งหน้าสวยเลยแหละแต่งหน้าสวยแต่แฟนคนเนี้ยอยู่กันดีๆนะอยู่ไปอนาคตจะยั่งเออจะจะร่ำรวยยั่งยืนคบกันไปตลอดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ไม่ดีอย่างเดียว
อะไรวะ
แฟนมึงสกปรก
สกปรกเหี้ยอะไร บ้าเหรอใครใครใครสกปรก
อะไรอะไร กูดูแฟนมึงแฟนแล้วก็มึงแฟนเขาเหรอ
เออ
กูดูอะไรมึงอะไรมึงอะไรเออ อะไรมึงอะไรมึงอะไร เออไอ้ห่ากูดูเขาแฟนในอนาคต
เป็นอะไรกัน
ฮะ แฟนคลับจะต้องภูมิใจในตัวผม
เขาดูผัวกูอยู่
เออ
อะไร
เขาดูผัวกูอยู่
กูถามหน่อยเถอะ
เออ
งานบ้านงานเรือนเนี่ยมึงไม่เคยทำขี้เกียจขี้คลานแบบเนี้ย
แล้วแต่
ใครใครเขาจะเอามึงไปเป็นเมีย ใครเขาจะหน้ามืดตามัวมาเป็นเมียมึงบ้าหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ไอ้คนนั้นน่ะมันหน้ามืดตามัวมันเป็นคนโง่ไงมันโง่
ควาย ควาย โง่ ควาย
มึงมึงด่าใคร
ผัวในอนาคตอีกครั้ง
อ๋อ
ไม่ได้ด่ามึงเลยเพื่อนไม่ใช่มึง
กู เลวจริง
เออหมายถึงมัน
มึงเนี่ยไอ้เวร